พี่เลยนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห
ริมริม
โอ้โห โอ้โหดูตัวดูตัว
โอ้โห
โอ้
โอ้ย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 
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้ยเอาแล้วไม่รู้
เอาใส่ไม่ได้แล้วใส่ไม่ได้แล้ว
ห้ามจับ
ใส่ยังไงใส่ยังไงเออ
พี่ยาสวัสดีค่ะหนูเห็นพี่ในเพจนี่แหละหนูเจอมาวันแรกครั้งแรกเลย
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยล้มหงายท้องเลย โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอาเรียกหนึ่งหกหกเก้ามา
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นไตเป็นไตแล้วยืนไม่ค่อย
อ๋อเป็นไตยืนไม่ค่อยได้
อ๋
อ๋อค่อยๆครับ
อย่าได้คำมัมในนี้นะ
พี่ก็เป็นไตครับ
เป็นโรคไตแล้วยืนไม่ค่อย
พี่นั่งนั่งเลยเอาโอเคเอาได้เยอะๆพี่
โอ้โห
เอาได้เยอะๆเอาไปเลย
โอ้โห
เอาไปเลย
โอ้โห
เอาไปเลย
เอาขึ้นนะครับถ้าขึ้นแล้วหาถุงเลยถุงมาถุงมา
ใจเย็น
โอ้โห
เอาไปเลยเอาผมให้ไปเลยพี่ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เป็นเป็นไต
พี่ยา
เป็นยังไงเป็นยังไงตายไม่เกี่ยวขอมาพี่ยาก่อน
ระยะห้าแล้วด้วย
โอ้ระยะห้าครับขอให้ปลอดภัย
โรคไตนะขอให้ปลอดภัยขอให้หายไวนะครับ
จูงลงจูงลงจูงลง
คนเยอะนะวันนี้